มึง มึง ตื่นมากินข้าวกินยาก่อน
ยังไม่ค่อยหิวอ่ะ
ไม่หิวมึงก็ต้องกิน มันจะหายได้ไงอ่ะ นี่มึงเก็บหมอนไว้ดีไหมเหรอเนี่ย
ทำไมอ่ะ มันเป็นวัยเด็กที่ดีของกูเลยนะเว้ย
มันดีสำหรับมึงจริงใช่ปะ
ก็คงงั้นอ่ะ ตอนนี้กูไม่รู้แล้วอ่ะ กูรู้สึก เหมือนไม่มีใครรักกูแล้วอ่ะ ขนาดพ่อแม่ยังทิ้งกูไปหมดเลย
มึงอย่าพูดแบบนี้ดิ เขาไม่ได้ทิ้งมึงไปไหนนะเว้ย เขารักมึงมากแค่ไหนมึงก็รู้
แต่เขาไม่ได้รักกันแล้วนะเว้ย สิ่งที่กูเชื่อในความรักของเขามาตลอดแม่ง หายว้าไปกับตาเลยวะ กูไม่รู้ว่ากูจะเชื่อในความรักได้อีกหรือเปล่าอ่ะ
เชื่อได้ดิวะ กูนี่ไงที่รักมึง มึงยังมีกูอยู่ข้างเสมอนะเว้ยทิว
นึกว่ากลับไปซะแล้ว
กูกลัวมึงนอนไม่สบายอ่ะ กูไม่ทิ้งไปไหนหรอก เฮ้ยมึง ค่อยๆ นี่มึงโอเคแล้วเหรอ
เออโอเคแล้ว
ค่อยยังชั่ว ไข้มึงลดแล้วอ่ะ
ขอบคุณมากนะมึง ที่มาอยู่เป็นเพื่อนอ่ะ
กูไม่ได้มาอยู่เป็นเพื่อน กูมาอยู่เป็นแฟน
รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ รู้งี้น่าจะพูดว่ารัก